สวัสดีครับน้องๆว่าวันนี้ก็พบกับพี่แนทนะครับโอเค อันนี้จะเป็นรูปแบบใหม่น้องๆครับ เป็นรูปแบบที่ 7 นะครับ ปรับมาจากตัว BMAT ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บอกเลยว่าข้อสอบปีล่าสุดเนี่ยมันออก BMAT นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อสอบ BMAT เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าเขาเอามาออกกสพทโดยการปรับเป็นภาษาไทย นะครับ ดังนั้นพี่ก็เลยเอาข้อสอบของตัว BMAT เนี่ยมาปรับนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ แต่ว่าพี่จะพยายามทำให้ โทนมันเหมือนกันนะครับ หมายความว่าคอนเซปต์เหมือนกัน ก็เอาง่ายคือแค่ปรับเปลี่ยนตัวเลขนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ยังคงเดิมอยู่ เพื่อให้น้องๆจับทางได้ แล้วก็เอาไปประยุกต์ทำข้อสอบนะครับ เผื่อว่ารูปแบบใหม่เนี่ยเขาอาจจะเอาแนว BMAT มาออกนะครับ แต่พี่คิดว่าเขาคงไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็คือคอนเซปต์อาจจะเอาคอนเซปต์ แบบเดิมมาออกได้มา BMAT ออกอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ list มาให้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาออกเยอะน้องๆเขาออกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อัตราส่วนนะครับ เปอร์เซ็นต์ร้อยละอัตราส่วนออกเยอะมากๆเลยนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับอ่ะแน่นอนว่าอันนี้คือตัวอย่างของข้อสอบปีล่าสุดเลยนะ อันนี้คือเหมือนเลยนะ ก็คือพี่เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะปรับมาจากข้อสอบจริงน้องๆมา เริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่1ครับ เดินทางโดย เครื่องบินครับผมจากอังกฤษไปฝรั่งเศสนะครับ เขาบอกว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ก็คือค่าโดยสาร ค่าภาษี แล้วก็ค่าธรรมเนียมครับ 3 อัน โอเคครับ ในปีที่แล้วเนี่ยอัตราส่วนค่าโดยสารต่อภาษี นะครับ อยู่ที่4 ต่อ 3 นะ อันนี้คือ4 ต่อ 3 นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกค่าธรรมเนียมนะ ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ แต่เขาบอกมาเลยว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ 70 ดอลลาร์นะครับอ่าฮะในปีนี้เนี่ยปรับค่าโดยสารเพิ่มขึ้น 20%นะฮะก็คือค่าโดยสารเนี่ยก็คือบวก 20%นะครับ พี่เขียนก่อน ค่าโดยสารเนี่ย นะครับบวก 20% โอเค แล้วก็ ค่าภาษีครับ ภาษีเนี่ย บวกอีก 10%ใช่ไหมอ่าฮะแล้วก็ค่าธรรมเนียมอันนี้ไม่ได้บอกอัตราส่วนมานะแยกออกมาต่างหากก็คือค่าธรรมเนียมเนี่ย ค่าธรรมเนียมเนี่ยอันนี้คือข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ ค่าธรรมเนียมก็คือ ให้มา 70 ดอลลาร์นะครับ 70 ดอลลาร์ก็คือ US ดอลลาร์แล้วกันนะครับ ประมาณนั้น เขาบอกว่าปีนี้เนี่ย อันนี้คือของเดิมนะ ประมาณนั้นนะครับ ของเดิมของใหม่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้นะปรับลงครับ ลดลง 50% นะ50%สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเมื่อลดลง 50%เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือ 50 ส่วน 100นะครับ50 ส่วน 100ก็คือลด 50 ก็เลยเหลือ 50%เพราะนั้นลด 50%ก็จะเหลือ 50% ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาแล้วก็คูณด้วย 70 เลย ก็เท่ากับ 35 นะครับ 35 US ดอลลาร์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตัดกันก็คือเปรียบเหมือน1ส่วน2คูณ70นะ ก็จะได้เป็น35นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราคิดได้เลยทันทีนะก็คือนั่นหมายความว่า ค่าธรรมเนียมอันใหม่35เหรียญนะครับก็คือ35ดอลลาร์แล้วก็ของเดิมก็คืออยู่ที่70นะครับโอเคอ่ะแล้วไงต่อครับเขาบอกปีที่แล้วเนี่ยบินจากอังกฤษไปฝรั่งเศสมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด630ดอลลาร์นะครับแสดงว่าตัวนี้คือค่ารวมทั้งหมดโอเคอ่ะอันนี้คือภาพอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะครับอ่ะน้องๆมาดูตรงนี้ อ่ะเมื่อกี้คือข้อมูลที่เขาให้มาครับสรุปก็คือโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการแนวเปรียบเทียบน้องๆ ใช่เปรียบเทียบครับ แต่ว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้เปรียบเทียบนะเขาอยากรู้ราคาใหม่นะ <laughs> ก็คืออยากรู้ราคาใช่หรือว่าค่าใช้จ่ายใหม่ราคาใหม่ครับ ใช่โดยที่เขาบอกใบ้อะไรครับ บอกใบ้ราคาเก่ามาถูกปะราคาเก่า ใช่ซึ่งราคาเก่าที่เขาบอกมาเนี่ยเขาให้อัตราส่วนมาเป็นไงครับ ก็คือให้อัตราส่วนมาก็คือ เป็นค่าโดยสารใช่ไหมครับค่าโดยสารอันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาค่าโดยสารต่อค่าภาษี ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็ค่าธรรมเนียมแยกออกมาครับค่าธรรมเนียม เราแอบคิดไปแล้วเนอะถูกไหม ประมาณนั้นอันนี้คือ4ต่อ3นะใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับไปดูดิ ค่าโดยสารต่อค่าภาษี4ต่อ3ครับใช่ อันนี้คือของเก่านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือ70 US เหรียญนะครับ ประมาณนั้นเอาละอันนี้ก็ของใหม่ครับ ของใหม่ที่เขาให้มาใช่ของใหม่เนี่ยเขาตรงนี้บวก 20% ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ก็คืออะไรบวก 10% ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้ก็คืออะไรลด 50% เพราะฉะนั้นตัวนี้นะพี่คิดออกมาแล้วก็คือเหลือ35 US ใช่แล้วข้อมูลที่เขาให้มาคืออะไรครับ ไอ้ตัวนี้รวมกันนะครับ ในปีที่แล้วนะ ก็คือเท่ากับ630 US โอเคอ่ะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคำถามคือโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการราคาใหม่ครับราคาสีฟ้าครับ ใช่ราคาสีฟ้าก็คือราคาใหม่ พี่เขียนราคาใหม่แล้วกันนะครับ ประมาณนั้นเอาละมาอันนี้คือน้องๆในช่องที่โจทย์ต้องการอะไรน้องเขียนไปว่าเขาต้องการราคาใหม่นะครับโดยการวัดความรู้นะครับ วัดความรู้เรื่องอะไรครับเรื่องอัตราส่วนครับใช่อัตราส่วนแล้วก็ร้อยละนั่นเอง ร้อยละประมาณนั้นอันนี้คือ concept ของเขานะครับมาในช่องของการแก้ปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาน้องๆเขียนในเรื่องของการไอเดียแก้ปัญหาครับไอเดียแก้ปัญหาก็คือน้องจะต้องหาให้ได้ก่อนว่าค่าโดยสารกับค่าภาษีอันเก่าเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราหา ใช่ค่าโดยสาร กับ ภาษีครับ ใช่ของปีที่แล้วก็คืออันเก่านะ ใช่ปีที่แล้วพี่ขอใช้คำว่าอันเก่านะง่ายดีนะครับอ่ะเริ่มจากอะไรเริ่มจากตัวนี้ครับ630 US ตัวเนี้ยอันนี้คือราคารวมทั้งหมดใช่ไหมครับของเก่าเพราะนั้นพี่เอา630เนี่ยพี่ลบตัวนี้ก่อนเลยครับ 70 ครับคำถามคือ 70 คืออะไร 70 ก็คือค่าธรรมเนียมของเก่าครับ ใช่ลบกันแล้วมันจะเหลือ 560 นะ US 560 ตัวนี้คืออะไร 560 ตัวนี้ก็คือ ค่าโดยสาร บวกกับค่าภาษีครับ ใช่ ก็คือรวมกันได้ 600 อันนี้คือค่าโดยสารนะ โดยสารบวกภาษี นะครับ โอเค ซึ่งแน่นอนมีอัตราส่วนไหมมีครับ เป็น 4 ต่อ 3 ครับ 4 ต่อ 3 เนี่ยมันก็คือรวมได้เป็นทั้งหมด 7 ส่วนนะน้องๆ ใช่ 7 ส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหา 1 ส่วนล่ะ หา 1 ส่วน 1 ส่วนน้องก็เอา 560 หารด้วย 7 เลยครับผม มันจะได้เป็น 80 นะครับ ใช่ 80 ตัวนี้ก็คือต่อ 1 ส่วนนะครับ ประมาณนั้น หรือน้องอาจจะทำงี้ก็ได้ครับ ก็คือค่าโดยสารเนี่ย ค่าโดยสารนะ น้องเอา4ส่วน7เลยก็ได้ 7 มาจากไหน 7 ก็มาจาก 7 ส่วนนะ โอเคนะ 4 ก็คือค่าโดยสารก็คือ 4 ส่วนนะครับ ก็คือ4ส่วน7คูณด้วย 560 เลยก็ได้นะครับ หรือ แล้วก็ไอ้ค่าภาษีนะน้องก็เอา3ส่วน7นะครับ คูณด้วย 560 เลยก็ได้ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าพี่มาคิดแบบทีละส่วนแล้วกันนะ โอเคนะ เพราะนั้นสรุปนะครับก็คือค่าโดยสาร ค่าโดยสารนะครับ ของปีที่แล้วนะ โอเคนะ ค่าโดยสารของปีที่แล้วก็คือ4ส่วน7นะครับ คูณด้วย 560 หรือก็คือ80คูณ4แล้วกัน เท่ากับ 32 นะครับ320 US โอเค แล้วก็ค่าภาษีของปีที่แล้วนะ ใช่ ก็จะเท่ากับ3ส่วน7นะครับ3ส่วน7คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย 560 เหมือนกัน ใช่ ก็จะได้เท่ากับ 240 นะครับ US โอเค แล้วก็ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมอีก 70 นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะรวมกันได้นะ 70 บวก 320 บวก 240 จะต้องได้เท่ากับ 630 US นะครับ อันนี้คือจบแล้ว อันนี้คือของปีที่แล้ว ต่อมาเราจะไปคิดของปีใหม่ครับ ก็คือปีปัจจุบันนะ ใช่ คิดใหม่นะครับ คิดของอันใหม่ คิดของอันใหม่เนี่ย สิ่งที่เรารู้ก็คือเรารู้ค่าธรรมเนียมแล้วครับ ค่าธรรมเนียมใหม่ก็คือ 35 US ใช่ป่ะ เพราะว่ามันลดอะไร ลด 50% ใช่ไหมครับ เก็บไว้ก่อนนะ ใช่ เรามาคิดของไอ้ตัวค่าโดยสารครับ ค่าโดยสาร ใช่ บวก 20% ใช่ไหม จัดเลยครับ ก็คือ 20 ส่วน 100 ครับ น้องๆจะใช้เป็น 120 ก็ได้นะ ถ้า 120 ก็คือก็จะได้คำตอบเลยนะครับ แต่ถ้าพี่เขียนใช้เป็น 20 ส่วน 100 เนี่ย คูณด้วย 320 เนี่ย ค่าที่ได้มาพี่จะต้องบวก 320 อีกรอบหนึ่งนะ ประมาณนั้น ตัวนี้มันก็ประมาณ1ใน5นะ2พี่ขอแอบทดตรงนี้นะครับ ใช่ ตัวนี้ประมาณ1ใน5 1ใน5คูณด้วย 320 นะครับ ก็คือ 64 นะ โอเค 64 ครับ 64 ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มมานะครับ เพราะฉะนั้นค่าโดยสารเดิมก็คือจะต้องเป็น 320 ใช่ไหมครับ บวกที่เพิ่มมาอีก 64 ก็เลยได้เท่ากับ 384 ครับ อันนี้คือของใหม่นะครับ โอเค จบไหมยังครับ มีค่าภาษีด้วย ค่าภาษีอีกเท่าไหร่ครับ บวกอีก 10% น้องๆ ใช่ 10%ตัวนี้ก็คือใส่เลยครับ 10 ส่วน 100ครับ ใช่ น้องจะใช้เป็น 110 เลยก็ได้นะครับ จะได้คำตอบเลยนะ พี่เขียนนี้เดี๋ยว <laughs> กันน้องงง โอเค อ่ะ ก็1ส่วน10 ส่วน 100เนี่ยมันประมาณ1ส่วน 10นะครับ1ส่วน 10 คูณด้วย 240 ก็ตัด 0 ตัด 0 โอเค ก็จะได้เท่ากับ 24 น้องๆ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะนั้นค่าโดยสาร ไม่ใช่ ค่าภาษีนะครับ ก็จะได้เป็น 240 นะ บวกที่เพิ่มอีกมา 24 นะครับ ก็จะเท่ากับ 264 ครับ US โอเค เพราะนั้นรวมครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการอะไรก็คือของใหม่ไง เราก็รวมดีครับ รวมเลยน้องๆ ใช่ เวลาน้องเขียนน้องมาเขียนต่อด้านล่างนะครับ <laughs> รวมได้เท่าไหร่ก็คือเขียนต่อด้านล่าง โอเค ให้มันอยู่ในตรงไอเดียแก้ปัญหานะ แต่ว่าพื้นที่พี่ไม่พอ โอเค อ่ะ รวมพี่ก็เลยเอาค่าธรรมเนียมก่อนเลยครับ 35 บวกด้วย 384 ครับผม ใช่ บวกด้วยแล้วครับ 264 ครับ อ่ะ รวมมาได้เท่าไหร่ แล้วก็ลองมาเช็คกันก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มจากบวกกันตัวหลัง 4 บวก 4 ลงท้ายด้วย 8 8 เจอ 5 ลงท้ายด้วย 3 แล้วก็ทดอีก 1 นะครับ อ่ะ ลงท้ายด้วย 3 ลงท้ายด้วย 3 นะครับ แล้วก็ทด 1 ก่อน ใช่ แล้วก็ 3 8 แล้วก็ 6 โอ้โห เลขเยอะ อ่ะ รวมกัน ได้เป็นเอา 8 กับ 6 ก่อนนะ 8 กับ 6 รวมกันได้เป็น 14 ใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็บวก 3 อีกตัวหนึ่ง 3 อีกตัวหนึ่งก็คือได้เป็น 17 โอเค 17 เอา 1 มาบวกที่ 7 นะครับ ที่ทดไปนะฮะก็ได้เป็นอีก 18 นะครับ 18 โอเค ตัวนี้ก็ต้องเป็น 8 ครับ แล้วก็ทดอีก 1 ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมี 3 กับ 2 ใช่ รวมกันเป็น 5 นะครับ ทด 1 กันเป็น 6 โอเค ได้เป็น 683 ครับ ตอบแล้ว อันนี้คือของอันใหม่น้องๆ ใช่ มีไหม มี choice นี่ไง 683 ดอลลาร์นะครับ โอเค อ่ะ พอได้นะ <laughs> โอเคครับ เอาละเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกัน